รวมไทยทุกคนเป็นเป้าหมายดลใจเราทั้งพ้องประเทศชาติเป็นแผ่นดินทองอนาคตเรืองรองของเราชาวไทย อุดมการณ์ลึกสุดใจ มาร่วมกันได้มีคุณธรรมเพื่อสังคม สร้างสรรค์ในศาสตร์ของตนกล้าหาญและมั่นคงเพื่อประเทศไทย สถาบันการสร้างชาติรวมใจทั้งชาติเพื่อลูกหลานไทย ชุมชนคนสร้างชาติรวมไทยทั่วราชเพื่ออนาคตไทย ประเทศไทยต้องการผู้นำมีภาวะคุณธรรมเป็นอารยชน บริหารเศรษฐกิจและสังคมช่วยพัฒนาคนและสังคมการเมือง พัฒนาประเทศให้ยั่งยืนประชาชนไม่ฝืดเคืองคนในชาติก็สุขใจ รัฐกิจประชากิจจะรุ่งเรืองธุรกิจจะฟูเฟื่องมาร่วมกันสร้างชาติ สถาบัน การสร้างชาติรวมใจทั้งชาติเพื่อลูกหลานไทย ชุมชนคนสร้างชาติรวมไทยทั่วราชเพื่ออนาคตไทย
โอกาสนี้นะคะเรียนเชิญพี่ยิมนะคะ คุณไพศาลจริยาสถาบรรองผู้อำนวยการฝ่ายรองผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมโครงการ บริษัทปตทจำกัดมหาชนให้เกียรตินำกล่าวปฏิญาณในวันนี้ค่ะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณนะครับ ข้าพเจ้า นายไพศาลจริสถาพรนักศึกษาสถาบันการสร้างชาติเวล ขอปฏิญาณต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก และต่อที่ประชุมอันทรงเกียรตินี้ว่า ข้าพเจ้าจะจงรักต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จะปฏิบัติตามคำสอนของศาสนาที่ข้าพเจ้านับถือศรัทธา จะรักษาไว้ซึ่งคุณอุดมการณ์ความตั้งใจในการสร้างชาติ จะเห็นแก่ประโยชน์ของชาติและส่วนรวม เหนือกว่าประโยชน์ส่วนตัว จะเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น ร่วมมือทำงานกับทุกภาคส่วนอย่างมีเอกภาพ จะไม่นินทาและกล่าวร้ายต่อผู้อื่น มีน้ำใจพร้อมช่วยผู้อื่นก่อน จะร่วมมือร่วมใจพัฒนาและสร้างชื่อเสียงแก่สถาบัน จะรักษาและปฏิบัติตามกฎกติกาของสถาบันอย่างเคร่งครัด จะกตัญญูเห็นคุณค่าผู้สร้างสรรค์ต่อครูบาอาจารย์และสถาบัน ที่ประสิทธิ์ประสาทวิทยาการให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะขอรักษาจรรยาบรรณที่กล่าวนี้ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของตน ขอบคุณครับ
โอกาสนี้ขอบคุณนะคะประเทศเจ้าภาพอุรุกวัยทุกท่านเลยค่ะ